สวัสดีครับแบงค์ครับวันนี้ แบงค์จะพาทุกคนไปดูหนึ่งวันวุ่นๆของแบงค์ครับว่า วันนี้แบงค์จะทำอะไรบ้าง ให้ให้รู้ไว้ก่อนว่าวันนี้วุ่นจริงๆ <laughs> วันนี้มีถ่ายเพชรตัดเพชรครับมีถ่ายคุณพระช่วยครับแล้วก็มีซ้อมละครเวทีโหมโรง The Musical ครับแล้วก็กิจวัตรอื่นๆเดี๋ยวไปตามดูว่าในหนึ่งวันนี้แบงค์ทำอะไรบ้าง เรา ถึงแล้วจ้า มาแล้ว มาแล้วอ้าวคุณเต็มสวัสดีจ้า ถ่ายอะไรพี่วันนี้
เดี๋ยวไปข้างนอก
อ๋อ ไม่ครูครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเอ๊ะ เราไปเปลี่ยนเสื้อก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องไปแต่งหน้าทำผมนะครับ สวัสดีครับ มาเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วจ้ะ จริงๆยังเหลือแจ็คเก็ตแต่ว่ายังไม่ใส่ เราไปแต่งหน้าทำผมกันก่อน ไปเปลี่ยนลุคกันก่อน ตาเอ๋แต่งหน้าเสร็จแล้วจ้ะ แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้ว นี่ รอยัง <laughs> มันต้องมีปอยหวานด้วย เป็นคนที่ขาดปอยหวานไปไม่ได้ อืม นี่ เดี๋ยวเรามาถ่าย
โฮดิ้งวอคคอบ
ถ่าย holding walk ครับ
โอ้มีไฟมาด้วยนี่ขนาดมืดนะเนี่ยราคาผีได้เลยนะฮะ
เมื่อกี้ เราทำผีได้เลยเมื่อกี้ซ้อมไปครับ น่าจะโอเคเดี๋ยวเรามาถ่ายตรงนี้ เบื้องหลังมี
เริ่มเริ่มชักจะกลัวแล้วเริ่มชักจะกลัวแล้ว
ไปออกหน้าออกกล้องกันทำไม ดูออกหน้ากันเต็มเลย ไม่มีเจ้าของช่องแล้วอ่ะ
เผื่อจะไปดังกับพี่เขาไง
ไปถ่ายกรีนต่อ
ฝั่งนี้มีมาอีกป่ะหรือว่า เดี๋ยวจะทยอยมาพี่ จะได้เอากินจะได้ไปทีเดียวบอยจะได้ต้องเดินขึ้นไป
ทีมงานสุดแสนจะน่ารัก ไปครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายกรีนต่อ ถ่ายกรีนเอาไว้ เอาลืมเปิดไฟฮะ <laughs> ถ่ายกรีนเอาไว้ เอาไว้ใช้เป็นปก ปกคลิป รักแรงน้อง น้องน้องน่ารักเย้ ไป ถ่ายกิน เรียบร้อยเสร็จทุกอย่างครับ โฮดิ้ง วอล์กขอบกรีน ตอนนี้ก็รออย่างเดียวคือ รอถ่ายแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้ตอนไปซ้อม แบตหมด จบเลย <laughs> ทุกคนจ๋าเรากำลังจะไปถ่ายแข่งแล้ว แล้วดูคู่แข่งเราทาดา
อุ้ยสวัสดีค่ะ อันนี้ชุดคือไม่ได้นัดกันมา
น้องแก้มไม่หมดนี่ นี่อ่ะมาดูความสวยน้องชัดๆ
พี่แบงค์ถ่ายรูปก่อนถ่ายคู่กับน้องแก้มอ่ะ
ดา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 แต่นี่เป็นไง
อุ๊ยวันนี้พี่ก็หล่อแล้วเนี่ย
โอ้โหปากหวาน อุ้ยเทสลาใคร
พี่แบงค์ ขอถ่ายรูป
อ้าวเดี๋ยวถ่ายรูปคู่หน่อย เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย
ดีวิดีโอน่ารักดี
ไปเข้าสตูกัน
เออ ถูกต้อง
ถูกต้อง
ถูกต้อง โอเค
เราจะเห็นคลิปใช่ไหมเนี่ย
ไป เห็นคลิปแน่นอนค่ะ
กดจุ๊บนี่ไปเข้าสตูกันจ้ะ วันนี้เราถ่ายสตูสามชื่อรอซับหน้าก่อน วันนี้เดี๋ยวถ่ายเพชรตัดเพชรเสร็จครับ แล้วก็ถ่ายคุณพระช่วยต่อ แล้วก็วิ่งไปลงละครครับ ก็ติดตามกันไปยาวๆวันนี้ ไปเข้าสตูกัน ครับอ่ะไปเดี๋ยวไปดูสตู นี่ป๊าบถ่ายรูปนู่นกระดาษแบน เดี๋ยวเราจะนั่งตรงนี้กันครับ นี่เราขึ้นทางลัดเลย เดี๋ยวเราก็รอครับ เพราะว่าเราจะถ่ายไปถ่ายรูปข้างบนนู้นก่อน มาแล้วจ้ะตอนนี้เรากำลังเริ่มถ่ายเพลงแรกกันแล้ว นั่งกับน้องตาโตตาโตตาโต
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ
<laughs> ฝากด้วย ตาโตหมอลำฝั่งเพชรครับเอ
หมอลำไอดอลครับ
อติดเอามาหมอลำไอดอล แอด
หมอลำเหมือนกัน
เออตาโตหมอลำไอดอลครับฝากน้องด้วยนี่เรายังอยู่ในเพชรเพชรกันไปอีก
หมอลำเหมือนกันฮะ ใช่
สักระยะหนึ่งฮะ
ยาวๆเลย
ยังมีอีกหลายเพลงที่น้องมาขับกล่อมครับรอฟังได้เลย ไปรอชมกันกับเทปนี้ครับผม จบแล้วครับก็ เมื่อกี้แบงค์ได้แข่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเสร็จไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็ผลเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาคอยติดตามชมกันรู้สึกว่าเทปนี้จะออนช่วง เมษาแต่ว่าแบงค์ลงคลิปนี้น่าจะหลังเทปนี้ น่าจะหลังเทปนี้ on air ก่อนแล้วแบงค์ถึงจะได้ลงคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นวันถัดไปหรืออะไรยังไงก็คอยติดตาม เดี๋ยว ไปกันต่อยังไม่จบสำหรับคลิปนี้ <laughs> ยังไง <laughs> คุณผู้จัดการ พี่ <laughs> ได้ขอบคุณครับ
ดีแล้วขยันอย่างนี้แหละดีแล้วแบงค์เออ
<laughs> เอาคุณผู้จัดการเอาคุณผู้จัดการทิ้งเลย
ไปค่ะโอ้โห
สวัสดีครับคุณผู้จัดการ
อุปกรณ์ใหญ่มาก
ครับก็เดี๋ยวไปต่อคุณมาช่วยต่อนะฮะ
ไปค่ะ ทุกคนรออยู่ ใช่ค่ะ แล้วลงละครก็รอรอกินหัวอยู่
ครับผมแล้ว <laughs> ลงละครก็รอกินหัวเราเหมือนกัน แม่ขอบคุณครับแม่ ไปต่อ คุณพระช่วย มาคุณพระช่วยต่อจ้าทุกคนคุณพระช่วยต่อพี่เท่งสวัสดีครับพี่อาร์มสวัสดีครับ เย้ โอเค คุณพระช่วยต่อครับ ไปต่อไปกันต่อเมื่อกี้ <coughs> นี่เปลี่ยนชุดแล้วครับเดี๋ยวเข้าคุณพระช่วยแต่ว่าต้องขึ้นมา เขาเรียกว่าอะไร หอบ ต้องขึ้นมาเปลี่ยนหน้าผมนะครับต้องขึ้นมาเปลี่ยนหน้าผมโดยเฉพาะแป้งที่ติดอยู่ ฮัลโหลสวัสดีครับ คุณพระช่วยต่อจ้ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต่อคุณพระช่วยจันจ้า ตอนนี้ฝั่งคุณพระช่วยรอเราคนเดียว พี่ต่อคุณพระช่วย น้องบอมบี้ครับ สู้ครับครับ เรียบร้อยแล้วจ้ะเหลือใส่สูตรแล้ว
เลยพี่ โอ้ยโอ้ย
เต็มเฟรมนะ ว่า
เดี๋ยว
อยู่ในอยู่ในเฟรม
เป็นคนพันลุง
รู้เลยว่าเราโดดงานกัน
โอ้ย ซูมด้วย ซูมอีก
เรื่องดีครับ
เขารอเราอยู่
โอเค เสร็จเรียบร้อยไปแล้วกับคุณพระช่วยครับ เดี๋ยวไปต่ออีก <laughs> นี่พจกอีกคนเนี่ยนะ <laughs> อ่ะ ไปต่อลงละครครับ ไปกัน แบงค์ว่าเราต้องไปหาผลไม้ แต่ว่าจริงๆแบงค์มี มีถั่วกับขนมปังติดตัวมา กลัวไม่ทันไปเลยดีกว่า ไม่ผลไม้ละ เอาละทุกคน เป็นเพื่อนร่วมเดินทางแบงค์ไปนะครับ เราจะไปต่อช่วงนี้ทำหุ่นครับ แบงค์ทำหุ่นฮะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่แบงค์จะกินได้ก็คือเวย์โปรตีน ซึ่งแบงค์เตรียมมาแล้ว นี่ <laughs> แพ็คใส่ถุง เดี๋ยวใส่น้ำแล้วเขย่าเขย่าเขย่าจบ จะได้จบจบ ซ้อมละครจะได้มีความสุข เสร็จแล้วก็ ร้อนแบบตะโกนพี่แจ็คอะไรอ่ะ พี่แจ็คมา ถึงโรงละครแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โชคดีมาก ตอนแรกข้างบนบอกว่าที่เต็ม <laughs> แต่เราบอกว่าโรงละครล็อกที่ไว้ให้ครับจริงๆ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ ก็เลยลงมาก่อน แล้วพอลงมาถึงอธิษฐานบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับลูกขอหนึ่งที่ครับ อย่าให้ลูกต้องวนเลย ลูกมาทำงาน ได้จริงๆด้วยมีคนออกขอบพระคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจไป เดี๋ยวเราขึ้นไปลงละครกันครับผมตอนนี้ เลทมาเกือบชั่วโมงแล้วทุกคนคงรอแล้วไป มาถึงแล้ว มาดูสิเรามาเจอใคร เรามาเจอใคร เรามาเจอใคร
อุ๊ย อุ๊ย
สวัสดีครับพี่เจย
สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานหน้าตาหล่อขึ้น
ผู้อยู่เบื้องหลัง
ตั้งแต่เป็นหยก ตอนนี้มาเป็นเทิดแล้ว
มาเป็นเทิดแล้ว พร้อมแล้วครับ มา เอาเลย สวัสดีครับ โอ้ย เต็มไปหมด ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพบ้านของเราวันนี้ โลกกำลังจะแตก เดี๋ยวดูการซ้อมกันครับ สาระเลื่อนลอยมากกว่าบัญญัติขึ้นมาเพื่อข่มเหงกัน
พี่พี่อ๋องพี่อ๋อง้
เสร็จแล
พี่โชยจะทิ้งอย่างนี้ไว้
ววันนี้ เสร็จไปอีกหนึ่งรายการ
จนถึงยี่สิบสองแล้วพี่โชยจะมา
ผมโรง
ทิ้งไว้สองวัน
นะครับ แล้วยี่สิบสองพี่โชยใช้เสร็จพี่โชยจะเก็บทั้งหมดเพราะว่าต้องต้องทำโบสถ์ถูกไหม อ่าแล้วยี่สิบสามพี่โชยก็จะเอามาใหม่
แต่ยี่สิบสามน่าจะเบาลงแล้วมันจะ
ทีมงานคุณภาพ
พี่พี่นนท์มา
<laughs> มองอะไรไม่เห็นแล้วตอนนี้
บ่ายสี่บ่ายสอง
โอเค
มาลี
ไปต่อครับเหลืออีกหนึ่ง
งั้นอันนี้ทิ้งไว้อย่างนี้นะ
เหลืออีกหนึ่ง ไปดูว่ามันจะคืออะไร
เดิม วัน
ปวดตา รถติดมากแล้วมันก็เพลียมันก็เหนื่อย บวกกับเมื่อกี้ที่ซ้อมละครมัน มันดราม่าเยอะมันร้องไห้เยอะ อ่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนผ้าแล้วก็ไปเจอกับกิจกรรมสุดท้ายวันนี้กับหนึ่งวันกับแบงค์ครับผม อาดามาครับกิจกรรมสุดท้ายของเราภายในวันนี้อยู่กับโค้ชเบนซ์นี่เป็นไงเล่า
สวัสดีครับ มามาลุยกันนะวันนี้เล่นหลังนะครับแบงค์เล่นหลังเดี๋ยวมาดูทรมานแผ่นหลังกัน
วันนี้ร้องเพลงเพราะๆมาทั้งวันว่ะโถจะต้องมาร้องโอดโอยอ่ะมาครับ
ก็ถือว่าแรงดีมากนะ ขนาดไปร้องเพลงไปถ่ายรายกงรายการสุดยอด รอดูการเปลี่ยนแปลงเดือนอะไรนะ
พฤษภา
อ่าจะได้ขนาดไหนนะครับ
โอเค
ลุย
bye bye เอาเป็นว่าวันนี้ก็หนึ่งวันเต็มนะครับกับ หนึ่งวันกับแบงค์นะฮะก็ ทั้งถ่ายรายการเนาะสองรายการเพชรตัดเพชรคุณพระช่วยแล้วก็ซ้อมละคร นะครับเสร็จแล้วก็มาจบที่กิจกรรมสุดท้ายของแบงค์ในวันนี้ก็คือ เอ่อ weight training นะครับแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไป cardio แต่ก็ ไม่อยากให้ทุกคนต้องรอแล้วตอนนี้ก็คง ตอนนี้ณเวลานี้คือเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งนี่คือเวลาปกติที่แบงค์เล่น เอ่อเล่น weight ปกติแบงค์ก็จะเล่นเวลานี้ จะ train สี่ทุ่มถึงห้าทุ่มห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนจะเป็น cardio ประมาณนี้แล้วก็กลับบ้านอาบน้ำนอน ก็ขอให้ทุกคน หลับฝันดีแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า เป็นคอนเทนต์อะไรไม่รู้อาจจะเป็นหนึ่งวันกับแบงค์ในคอนเทนต์อื่นๆหรือยังไงก็ตาม ไว้เจอกันนะครับสำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับผมบ๊ายบาย